เห็นเพื่อนกำลังสวีทกับคุณแฟนอย่างกระหนุงกระหนิง เขาก็อดอิจฉาไม่ไหว เพราะเขาเองก็อยากทำแบบนั้นกับรุ่นพี่เหมือนกัน เท่านั้นยังไม่พอเพื่อนคนอื่นยังชมคู่รักนั้นว่าเป็นคู่ที่เหมาะสมกันมากๆ เพราะทั้งไลฟ์สไตล์ ความชอบหรือบุคลิกของทั้งคู่นั้นก็คล้ายกันสุดๆทำให้คู่นี้เหมาะสมที่จะเป็นแฟนกันยังไงล่ะ ไทชินได้ยินก็เริ่มจะคิดย้อนมาถึงตัวเอง เพราะดูเหมือนว่าเขากับรุ่นพี่จะไม่มีอะไรเหมือนกันเลยสักอย่าง แล้วยิ่งมาเจอรุ่นพี่นั่งรอเขากลับบ้านพร้อมกันด้วยแล้ว มันก็ยิ่งทำให้ไทชินคิดหนักเพราะดูเหมือนว่าเขากับรุ่นพี่ทาคาระจะไม่เหมาะสมกันเลยสักนิด แต่ไทชินก็พยายามคิดในแง่ดี ว่าตัวเองอาจมีด้านที่ชอบเหมือนกับรุ่นพี่ทาคาระบ้างก็ได้ แต่พอได้ลองคุยกับรุ่นพี่แล้ว ดูเหมือนว่าตัวเองจะไม่มีสิ่งที่ชอบเหมือนกับรุ่นพี่เลยสักอย่างเดียว ไทชินเครียดหนักมาก จนอดไม่ได้ที่จะระบายออกมา ว่าเขารู้สึกไม่เหมาะสมกับรุ่นพี่เลย เขาคิดว่ารุ่นพี่น่าจะเหมาะกับผู้หญิงสวยๆน่ารักน่ารักมากกว่า แล้วถ้าต้องเลิกกับรุ่นพี่ไปแบบนี้ รุ่นพี่จะต้องอึดอัดกับเขาอีก เขาไม่รู้เลยว่าจะต้องจัดการเรื่องนี้